อาสาเมื่อมีปัญหาเรานำพาแบ่งเบา มีงานบ้านบ้านเรา จิตอาสาพาให้หายซึมเศร้า จิตอาสาของมารำวงพระกา มองแข่งมองแข่ง
เมื่อท่านผู้อำนวยการเดินมาถึงบริเวณจุดมาร์คตรงหน้าวันทยาหัตถ์ ทุกท่านวันทยาหัตถ์พร้อมกันสำหรับจิตอาสาให้ทำความเคารพโดยการวันทยาหัตถ์ท่านผู้อำนวยการ วันทยาหัตถ์ตอบรับแล้วผมก็จะสั่งว่าฉายลักษณ์ เมื่อท่านเปิดกลวยสักการะเรียบร้อยท่านก็จะถอยกลับมา เอาลง ถวายความเคารพต่อหน้าพระบรมฉายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า วันทยาหัตถ์ เอามือลง
ความดีด้วยหัวใจ นายกเทศมนตรีตำบลเกตแก้ว หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์ให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวม ความรักความผูกพันในสี่สถาบันหลักของชาติ คือพระมหากษัตริย์และประชาชน ศูนย์อำนวยการใหญ่โครงการจิตอาสาพระราชทาน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนร่วมงาน แก้ไขปัญหาขั้นพื้นฐานของชาติทานที่ว่ารักษาสืบสานต่อยอด โดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อร่วมกิจกรรมจิตอาสาจังหวัดชลบุรี ซึ่งต้องขอขอบคุณบรรดาจิตอาสาหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เฮ้
ขออนุญาตวิดีโอครับจุดจบในสามสองหนึ่งวิดีโอเสร็จเรียบร้อยครับ
ทัพเรือภาคหนึ่งนะครับนะครับต้องขอบพระคุณนะครับที่มาแล้วก็ตำรวจแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะครับก็ พี่บอยนะครับ ตรงหน้าหน้านี้ก็ได้ซุ้มๆที่มันนะครับ ส่วนนะครับข้างในโบสถ์เลยนะครับเจ้าหน้าที่เทศบาลสาวๆเข้าไปในศาลาเลยนะครับอ่า
น้ำเพอหน่อยน้ำเพอหน่อย
ไหนครับขอขอกี่วิครับ